ครับมื้อนี้เรามาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์นะครับของ BKS Nano ครับตัวนี้เป็น สารปรับปรุงดิน จะซอย ดูดความ ชุ่มชื้นของผิวดินนะครับ ลด กรดในดินให้เฮา ประโยชน์ของมันมีอย่างแน่นะครับ หนึ่ง เพิ่นเอิ้นว่าเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยเป็นหยังคือว่าสารเพิ่มประสิทธิภาพปุ๋ยนะครับตัวนี้ ถ้าเฮาใส่ปุ๋ยโดยตรงนะครับโดยที่บ่ได้ผสมตัวนี้นะครับ จะเฮ็ดให้พืชเฮาได้กินปุ๋ยประมาณ 20-30% เท่านั้นนะครับใน 100% ได้กินเพียงแค่ 20-30% อีก 70% ระเหิดหนีเบิดนะครับซ้ำเฮาเอาเงินไปหว่านลงน้ำถิ่มซื่อๆนะครับแต่ว่าเมื่อเฮาเอาตัวนี้เข้าไปผสมกับปุ๋ย ได้ทุกอย่างครับบ่แม่นจำเป็นต้องว่าเป็นปุ๋ยเคมี จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหยังได้เบิดครับ ประเภทเป็นปุ๋ยนะครับ จะเฮ็ดให้พืชเฮาได้กินสารอาหารมากขึ้น 70-80% นะครับตัวนี้จะซอย ดูดกักเก็บ ธาตุอาหารของปุ๋ย ไว้ให้พืชเฮากินนะครับ เมื่อพืชเฮากินคือกันกับคนนี่แหละครับมันกินอิ่มแล้วมันก็หยุดกินคือกัน หยุดกินคือกันครับ ถ้าเฮาบ่ได้ผสมตัว นาโนตัวนี้ แต่เมื่อ พืชหยุดการกิน มันก็จะเฮ็ดให้มันระเหิดหนีในอากาศเบิดครับปุ๋ยแต่ว่าถ้าเฮาเอาตัวนี้ไปผสมเขา เมื่อพืชต้องการมันจะค่อยจะปลดปล่อยออกมาให้กินเพราะฉะนั้นนะครับ ตัวนี้ทดลองจากเจ้าของเองครับ ถ้าเฮาบ่ได้ผสมนะครับ พืชของเฮานี่บ่ว่าจะเป็นข้าวเป็นมัน เป็นต้นไม้หยังก็สร้างพืชผักต่างๆจะเขียวอยู่ประมาณเดือนหนึ่งเท่านั้น มันสิใส่ปุ๋ยหยังก็สร้าง หลังจากนั้นสีจะเริ่มลานะครับแต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ไปผสมเขานะครับ เขียวตลอดครับเขียวจนกว่าว่าจะได้เก็บเกี่ยว จนกว่าว่าได้เก็บเกี่ยว นี่คือทดลองจากเจ้าของเองนะครับในหน้าปีนี้ นะครับทดลองมั่น กับหน้านะครับจะมาบอกเรื่องหน้าก่อน ทุกปีนะครับหน้าผมจะเป็นหน้าดอน แต่ประเภทภาษาอีสานเราก็ว่าหน้าบาขี่กระต่ายเนาะครับปีใดเนี่ยบ่ใดเนี่ย นี่นะครับ แต่ว่าปีนี้ ทุกปีนี่จะหว่านปุ๋ยปีละ2เทีย ปีละ2เทียก็คือหว่านเอาต้นแล้วก็หว่านเอาห่วง แต่ว่าเมื่อปีนี้ตกมานะครับทุกปีจะใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณ4กระสอบ2ไร่นะครับ4กระสอบ ต้น2ห่วง2แต่ว่าปีนี้ ใส่ไปเบิดอยู่2กระสอบนะครับและกะวานข้างเดียวพร้อม เอาตัวนี้ผสม ปัจจุบันนี้เริ่มออกห่วงแล้วเขายังสมบูรณ์อยู่ หนาดน้ำมีแน่บ่มีแน่นะครับแต่ว่าแต่ปกติ ทุกปี จะเหี่ยวแห้งแล้วครับขึ้นมาแน่ครับ ถอกภาษาอีสานเพิ่นว่าถอกระบ่กลม ถอกระบ่กลมครับปีบางหันนี่ถอกระบ่กลมก็คือมันจะเป็นห่วงดีบตายพ่ายถิ่มแต่ว่าปีนี้นะครับ น้ำกับบ่ใครมีคือกันแต่ว่ากับแปลก แปลกคือว่าเป็นหยังมันคือถอกต้นมันคือสมบูรณ์ นั่นคือว่าสงสัยว่าตัวนี้จะซอยดูดซับน้ำ ถึงพื้นดินจะว่าไม่น้ำแต่ว่าพื้นมันจะซุ่มตลอดนะครับตัวนี้มันจะซอย ดูดซับความชื้นไปให้พืชของเรา ครับปีนี้ เต็มหมากเต็มห่วงดีครับเต็มหมากเต็มห่วงดีทุกปีใส่ข้าวดอครับแต่ว่าปีนี้ใส่ข้าวกอขอ ข้าวใหญ่คือภาษาอีสานเอิ้นว่าข้าวใหญ่ ก็ได้ผลครับทุกปีใส่ข้าวดอคันยังบ่ทันน้ำครับแต่ว่าปีนี้ใส่ข้าวใหญ่ ได้ผลดีดีครับ กับมันอีกตัวนึงครับปีมัน ทุกปีผมจะเฮ็ด ให้มันอยู่ผมจะเฮ็ดสวนผสมนะครับ จะปลูกมันอยู่ประมาณ ไร่หนึ่ง ทุกปี กับ ไร่หนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ ตันหนึ่งถึง2 ตันเท่านั้นนะครับ เขาว่าไร่ละ10 ตันบ่ได้หรอกครับแต่ว่าของผมไร่ละตันถึง2 ตันเท่านั้นนะครับเพราะว่า ให้ผมมันจะติดปลายุค่าดูดกินหมด เฮ็ดจังไดก็บ่ขึ้นจักเที่ย เมื่อปีนี้นะครับเอาทดลองเอาตัวนี้ไป ลองเบิ่ง รู้สึกว่าผลผลิตเพิ่มขึ้น เริ่มจะดีขึ้นหลายๆคนก็สังเกตคนผ่านไปผ่านมาฟองติดถนนดำนะครับหลายคนก็สังเกตเบิ่ง เพิ่นใส่หยังนอปีนี้คือจังเป็นที่งามๆกว่าทุกปี นี่นะครับ รู้สึกว่าปีนี้เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ย เกือบ4 ตันครับปีนี้ก็คือใส่วางปลายฤดูเนี่ยครับบ่ได้ห้องปืนแต่ที่แรกนะครับ ว่าปีหน้า ผมว่ามันต้องได้หลายกว่านี้ครับอาจจะถึง7 ถึง 8 ตันนะครับไร่เดียวเพราะว่าตัวนี้เริ่มห้องพื้นแต่ที่แรก พร้อมกับขีดลดการใส่ปุ๋ยครับลดการใส่ปุ๋ยดี ลดปริมาณการใส่ปุ๋ยลง หลายเท่าครับเพอทุกปีใส่มันหนึ่งเขาต้องบาน ไอ้เฮ็ดหุ่นแล้วเขาก็ใส่ เอาต้น พอสิเอาหัวอีกเขาก็ต้องใส่อีกนะครับ แต่ว่าปีนี้ผมว่าสิใส่เทียเดียวเท่านี้นะครับใส่เทียเดียว แต่ปานนี้ก็ยังเริ่ม ขึ้นดีครับปีนี้ ปีหน้ามันต้องได้หลายกว่าเก่าครับ อ้อยคือกันครับ ตัวนึงก็มีอ้อย เป็นอ้อยขันน้ำนะครับ ปลูกปีแรก บ่ทันมีตัวนี้นะครับ เหลืองอยู่หั่นนะครับหลายๆคนก็ว่าโอ้มันเป็นเห็ดหยังปลูกหญ้าคือปลูกหยังน้อ ว่าปีนี้ครับ ขนาดปลูกติดกันอยู่ค่าประมาณระยะบ่ถึงหลายเนาะครับ มีแต่ลำใหญ่ๆครับปีนี้ นี่ก็คือดิน รู้สึกว่าดินเริ่มอุดมสมบูรณ์ขึ้นเนาะครับอยู่ให้ เพราะว่ามันเป็นดินเสื่อมโทรมมาโดน รู้สึกว่าพอใจหลายๆกับ ตัวนี้นะครับ มันจะเพิ่มประสิทธิภาพ ของปุ๋ยให้กินให้พืชเราได้กินมากขึ้นและก็ลดต้นทุน ในการใส่ปุ๋ยลงหลายเท่า หลายเท่าเนาะครับเพื่อให้แต่ปริมาณ การผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น เกือบ แปะเกือบเกิน 50% ครับ ก็คือ สักที่วางเลยเนาะมัน พอใจใส่ปุ๋ยมาหลายยี่ห้อครับ แต่ก่อนนี่ ปุ๋ยยี่ห้อใดๆออกมาใหม่ๆก็ลองเบิ่งเบิดครับ แต่ว่าก็บ่รู้สึกว่าบ่พอใจแต่ว่าเมื่อมาใส่ตัวนี้นะครับ สารปรับปรุงดิน สารปรับปรุงดินตัวนี้นะครับ สำหรับอีกตัวหนึ่งนะครับใส่ท่าหนายาง ได้เบิดครับตัวนี้ใส่ท่าหนายางจะเพิ่มปริมาณยางอีกเพิ่มขึ้น มีเจ้าหนึ่งนะครับเพิ่นไปใส่ ยาง นี่ไปสัมผัสเพิ่นว่าใส่ยาง ปกติยางของเพิ่นก็ เพิ่นกรีดได้อยู่ประมาณ300กิโลนะครับแรกๆที่บ่ทันใส่ตัวนี้นะครับได้อยู่ประมาณ300กิโล เมื่อเพิ่นเอาตัวนี้ไปท่าหนายางนะครับท่าหนายาง ไปถามเพิ่นอีกเพิ่นว่า เพิ่มขึ้นมาอีกเป็น100กิโลครับ เป็น400โล ตัวนี้มันจะไปซอยบำรุงหนายาง เปิดท่อน้ำยางให้ไหลดีขึ้น บ่เป็นสารเร่งครับแต่ว่าเป็นตัวบำรุงต้นยางให้หนายางนิ่มกรีดง่ายเพิ่นว่ากรีดแล้วก็บ่เมื่อยครับ รู้สึกว่ามันนิ่มแต่ยางจะเพิ่มปริมาณขึ้น หลายๆครับ ตัวนี้ใส่ได้หลายอย่างครับหนึ่งบำบัดบ่อน้ำเสียสำหรับเกษตรกรเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาเลี้ยงกบ ต่างๆนะครับเลี้ยงหอย ตัวนี้ครับไปวานลงบ่อเมื่อมีอาการน้ำเสียนะครับจะเฮ็ดบำบัดน้ำเสียเฮ็ดให้น้ำใส ขึ้น ได้หลายอย่างนะครับ ครับขอฝาก ไว้นะครับ ให้หันมามองนะครับ เกษตรกรบ่ควรมองผ่านสิ่งเล็กๆน้อยๆ ซ้ำนี่นะครับหลายๆคนว่าโอ้ตัวใดมากก็คือเก่านั่นแหละ ตัวใดมากก็คือเก่านั่นคือผมผู้หนึ่งแหละครับตะกี้ก็เคยบอกแบบนี้คือกัน แต่ว่าเมื่อมาใส่ตัวนี้แล้วผมอยากให้หลายๆท่านนะครับ หันมามอง ตัวนี้นะครับมันจะซอยลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตให้เฮาอีหลีครับ อันนี้ เว้าจากประสบการณ์ของเจ้าของเองเลย เห็นผลอีหลีครับขอฝากไว้ครับ